ครับผมสวัสดีครับ ท่านผู้เจริญและมากด้วยสติปัญญาทั้งหลายนะครับ วันนี้นะครับผมมาใส่ปุ๋ยยางพารานะครับ แต่สิ่งที่ผมจะมานำเสนอวันนี้นะครับไม่ใช่ การใส่ปุ๋ยยางนะครับ ผมจะมารีวิว สนูว่าวนะครับ คันสนูคือสนูใบพลาสติกนะครับ แบบ แบบไม่ใส่ ขี้สูตรหรือว่าไม่ใส่ชันโรงนะครับ ก็เดี๋ยว ต้องลองฟังเสียงกันดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ยังเพราะอยู่ไหมเพราะว่า ไอ้สนูว่าวตัวนี้นะครับคันนี้คือ ตั้งแต่ก่อนปีใหม่นะครับนี่ก็สงกรานต์ก็เลยมาแล้วนะครับ ก็ต้องลองฟังดูนะครับว่าเสียงมันจะยัง ดีอยู่ไหม ใบก็ยังดีนะครับ ส่วนสายเคราก็ยังดีนะครับ สายเครา ถ้าจำไม่ผิดนะครับเป็นเบอร์สิบสองนะครับผมใช้แปดเส้นนะครับ ความยาวของใบนะครับ ความยาวของใบพลาสติกตัวนี้นะครับ น่าจะเก้าสิบเซนนะครับไม่เอาตลับเมตรมานะครับคือผมก็จำไม่ค่อยจะได้เหมือนกันนะครับ คิดว่าน่าจะราวๆ เก้าสิบนะครับ ความยาวของใบนะครับ คันก็ประมาณ ประมาณประมาณ ประมาณร้อยสี่สิบมั้ง น่าจะอยู่ราวๆนี้นะครับก็ นั่งพักอยู่พอดีเจอใน กระต๊อบก็เลยเออเอามาลองดูดีกว่า อยากให้ฟังดูนะครับว่าเสียงมันจะเป็นยังไงนะครับสนูที่ผมปลดระวางแล้วนะครับ เดี๋ยวลองฟังดูครับ ครับผมก็เสียงก็จะประมาณนี้นะครับ ไม่ใส่ชันโรงหรือว่าไม่ใส่ขี้สูตรนะครับ ในส่วนนี้ผมจะพับเอานะครับ พับแล้วก็ผมก็เจาะ ใช้เหล็กแหลมเผาไฟนะครับ เจาะนะครับ เจาะรูตรงนี้นะฮะ เพื่อที่จะร้อย เชือกไนล่อนนะครับ ร้อยแล้วผมก็ใช้กาวช้าง กาวร้อนนี่แหละครับ หยอดล็อกไว้นะครับ ไม่ให้มันไหลนะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้าคน เคยทำอยู่บ้างก็น่าจะพอ คิดออกนะครับ ว่าจะยังไง ใบก็ ใบก็ยังตรงดีอยู่นะครับ ไม่บิดไม่อะไร ก็ประมาณว่าถ้าเกิดใส่ว่าวนะครับ ถ้าลมถ้าลมปานกลางแบบว่าลมพอแบบว่าวลอยตัวอยู่ได้นะครับ เสียงก็จะยังโอเคอยู่แต่ถ้าว่าลมแรง เสียงเหมือนจะเพี้ยนนะครับ ก็อาจจะเนื่องด้วยว่า อายุนะครับ อายุของไม้คันตัวนี้นะครับ เพราะว่ามันก็ตั้งแต่ก่อนปีใหม่อะเนาะ ตั้งแต่เดือนพฤศจิกาธันวามาแล้วแหละ นี่ก็ นี่ก็วันวันนี้วันที่เท่าไหร่เนี่ยวัน คือตอนนี้ก็ ก็จะสิ้นเดือนเมษาแล้ว <coughs> ก็คิดว่า ตัวไม้นะครับมันก็สปริงมันก็ล้าไปบ้างแล้วนะครับ ก็เสียงก็ประมาณนี้แหละครับ เป็นสนูปลดระวางนะครับที่ผมใช้ปล่อย เมื่อ ปลายปีแล้วก็ต้นปีที่ผ่านมานะครับ ใส่กับว่าวจุฬาหนึ่งร้อยเก้าสิบสามเซนของผมนะครับ เป็นว่าวจุฬา โบราณนะครับ ติดกระสอบปูนธรรมดานะครับ แต่ว่าขึ้นดีมากนะครับ เดี๋ยวช่วงปลายปีนะครับ รอติดตามดูนะครับว่า ผมจะมีว่าวรุ่นไหนมา นำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ดูบ้างนะครับ ครับถ้า ท่านผู้ชมชอบนะครับคลิปนี้ก็ ยังไงก็อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามแล้วก็ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิป ต่อๆไปนะครับ ก็จะพยายาม พัฒนานะครับ พัฒนา คลิปวิดีโอนะครับต่อไปเรื่อยๆครับผม ครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ